อ่ะ คณิตศาสตร์คหกห้าศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งถึงสองศูนย์ข้อสิบหก รายการสารคดี สองพัน รายการ ซึ่งบริษัท A เนี่ยผลิตออกอากาศทางสถานี B ทางสถานี B เพราะฉะนั้น สองพัน รายการนี้ออกอากาศที่สถานี B ทั้งหมด สถานี C ซื้อไปออกอากาศซ้ำ สองร้อย รายการ สถานี C ซื้อไปออกออกอากาศ สองร้อย รายการ สถานี D ซื้อไป สี่ร้อยหกสิบ รายการ ซึ่งส่วนใหญ่ซ้ำกับสถานี C ที่ซื้อไป ไอ้ สี่ร้อยหกสิบ รายการเนี่ย มันมาซ้ำกับไอ้ สองร้อย รายการ แต่มีไม่ซ้ำอีก ยี่สิบ รายการ มีไม่ซ้ำอีก ยี่สิบ รายการ สี่ร้อยหกสิบ ซ้ำกับ สองร้อย รายการตรงนี้ ถามว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์ของสารคดีที่ออกอากาศมากกว่า หนึ่ง สถานีเป็นเท่าใด สองพัน รายการออกที่สถานีไปหมดแล้ว
ซื้อไปสองรายการ
สถานี C กับสถานี D
เอามารวมกัน
ไอ้นี่ซ้ำ สองร้อย รายการ
ซื้อ
แต่สถานี D ซื้อไปเนี่ย สี่ร้อยหกสิบ รายการ ก็ซ้ำไอ้ สองร้อย ก็อยู่ในนี้ ใช่ไหม
ต้องลบเหรอ
ไอ้ สองร้อย ก็อยู่ในนี้ มันมากกว่า อีก ยี่สิบ รายการ อีก ยี่สิบ รายการ มันก็มาซ้ำกับสถานี B อีก เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็จะมีรายการที่ ที่ออกอากาศมากกว่าหนึ่งราย หนึ่งสถานีเนี่ย รายการที่ออกอากาศมากกว่าหนึ่งสถานี ไอ้นี่มันซ้ำอยู่แล้ว ไม่ต้องมาแล้ว เพราะว่า สองร้อย เนี่ยมันอยู่ในนี้แล้ว มันอยู่ใน สี่ร้อยหกสิบ แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบ ไอ้ ยี่สิบ รายการตรงนี้มันออกสถานี B แล้วก็มาออกสถานี D ก็บวกเข้าไปอีก ยี่สิบ สองร้อย ไม่ต้องเอามาบวก เพราะว่ามันอยู่ในนี้แล้ว มันซื้อมาซ้ำกัน ไม่ต้องมาบวก แต่ไอเนี่ยมันไม่มีอยู่ในนี่ มันต้องเอามาบวก เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ นั่นก็หมายความว่าผลิตรายการสารคดี สองพัน รายการ ออกอากาศ ซ้ำออกซ้ำมากกว่าหนึ่ง สถานีเนี่ยเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ แต่เขาถามร้อยละเท่าไหร่ เขาถามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ร้อยละสองพัน
มันก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วย สองพัน ถ้า หนึ่งร้อย เทียบ หนึ่งร้อย ก็เป็น สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วย สองพัน
คูณหนึ่งร้อย
คูณ หนึ่งร้อย ศูนย์ต่อศูนย์ ศูนย์ต่อศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์
สองสองสี่สี่สองแปดเอ้ยสองสี่แปด
เท่ากับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอบ อ่ะต่อไปข้อสิบเจ็ด
ทำไมสงสัยว่า
ถังแก๊สบรรจุแก๊สหุงต้มจนเต็มใบ หนัก สามสิบสอง กิโลกรัม หลังจากใช้แก๊สไปประมาณ สามในสี่ ของถัง น้ำหนักของถังและแก๊สที่เหลือเป็น สิบสี่ กิโลกรัม
ข้อใดคือน้ำหนักของถังแก๊สเปล่า
ข้อใดคือน้ำหนักของถังแก๊สถังเปล่า
ถังแก๊สเปล่า
อ่า ถังแก๊สเปล่า ถังแก๊สกับแก๊สหนัก สามสิบสอง กิโลกรัม
หลังใช้แก๊สไปสามส่วนสี่
ใช้ไป ใช้ไป สามในสี่ ของถัง
สามส่วนสี่อะไร
แล้วมันเหลือ สิบสี่ กิโล แสดงว่าใช้ไปกี่กิโล
ใช้ฮะ
ใช้ไปกี่กิโล ถังแก๊สบวกแก๊ส สามสิบสอง กิโล ใช้ไปแล้ว ปรากฏว่าถังและแก๊สเหลือ สิบสี่ กิโล
ใช้ไปแล้วสิบแปด
แสดงว่าใช้ไปเท่าไหร่ ฮะ
สิบแปด
ใช้แก๊สไป ใช้แก๊สไปเท่าไหร่ สามสิบสอง ลบ สิบสี่ ใช่ไหม
ใช่
เออ เป็นเท่าไหร่
เป็นสิบแปด
สิบแปด ใช้แก๊สไป สิบแปด กิโล นั่นหมายความว่า หมายความว่าใช้ไป ใช้ไป สามส่วนสี่ ใช่ไหม สามในสี่นี่คือ สามส่วนสี่ ใช่ไหม สามส่วนสี่ ใช้ไป สามส่วนสี่ น้ำหนัก สิบแปด กิโล ใช้ไป สามส่วนสี่ น้ำหนัก สิบแปด กิโล ถ้าใช้ไปหนึ่งถังล่ะ
ก็หนึ่ง
ถ้าใช้ไปหนึ่งถังอ่ะ ก็เป็นเท่าไหร่
สิบแปดส่วนสามส่วนสี่
สิบแปด ส่วนเศษสามส่วนสี่ก็คือ
สิบแปดคูณสี่หารสาม
สิบแปดคูณสี่ส่วนสามใช่ไหม
ใช่
เออ เขาถามถังแก๊สหนึ่งถัง หนึ่งถังก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย สาม หก สิบแปด หก สี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ กิโล ยี่สิบสี่ กิโล ยี่สิบสี่ กิโล นั่นคือแก๊สมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ กิโล ถูกต้องไหม แก๊สหนึ่งถัง
แก๊สหนึ่งถังยี่สิบสี่
หนึ่งถัง ยี่สิบสี่ กิโล ถามถังแก๊สหนักเท่าไหร่ ทำยังไง
สามสองลบยี่สิบสี่
อืม เท่ากับ สามสิบสอง ลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่นะ
เท่ากับ ยี่สิบแปด
ถูกไหม
ถูก
ตอบ
เหม็น
สิบแปด ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ครั้งหนึ่ง มีคนสอบผ่าน ยี่สิบห้า คน และคะแนนเฉลี่ยของคนที่สอบผ่านคือ แปดสิบหก คะแนน มีคนสอบไม่ผ่าน ยี่สิบ คน และมีคะแนนเฉลี่ยของคนที่สอบไม่ผ่าน สามสิบสอง คะแนน แล้วคะแนนเฉลี่ยของคนที่เข้าสอบทั้งหมดเท่ากับข้อใด คะแนนเฉลี่ยเกิดจากอะไร
คะแนนเฉลี่ยเกิดจากทั้งหมดหาร
เอาคะแนนทั้งหมดมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนคนใช่ไหม
ใช่
อ่า เพราะฉะนั้น เราจะหาคะแนนทั้งหมดได้ไหม
ได้
ได้จากอะไร
ได้จากแปดสิบหกลบหนึ่งหนึ่งร้อยลบแปดสิบหก
ฮะ ฮะ
แปดสิบหกลบ
คะแนนเฉลี่ยเกิดจากคะแนนรวมทั้งหมดหารด้วยจำนวนคน
งั้นเราก็ต้องหาจำนวนคน
ทีนี้
รวมจำนวนคน
เราจะรู้เราอยากจะรู้คะแนนทั้งหมดนะมันเป็นเท่าไหร่ก็ทำยังไง
แปด
เอาคะแนนเฉลี่ยไปคูณกับจำนวนคนก็ทำกลับกัน
เออคูณเหรอ
ใช่ไหมเนี่ย คะแนนเฉลี่ยมันเท่ากับคะแนนทั้งหมดหารด้วยจำนวนคน คะแนนเฉลี่ยมันเท่ากับคะแนนทั้งหมดหารด้วยจำนวนคน ทีนี้เราต้องการที่จะรู้คะแนนทั้งหมดทำไง
เราต้อง
เอาจำนวนคนย้ายมาด้านนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็คูณ
มันก็เป็นจำนวนคนคูณคะแนนเฉลี่ย เพราะฉะนั้นคะแนนทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่
เป็น
ยี่สิบห้าคูณแปดสิบหก ได้เท่าไหร่
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าหกเท่าไหร่สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
นั่นคือคะแนนทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน
ขอนะ
นี่คือคะแนนของคนที่สอบผ่าน
อ่ากับว่าสอบไม่ผ่าน
อ่า ต่อไปมาดูคนสอบไม่ผ่าน คะแนนทั้งหมดเท่าไหร่
คะแนนทั้งหมดสาม
ก็เอา ยี่สิบ คูณเท่าไหร่นะ สามสิบสอง
สามสิบสองก็จะเป็นหกร้อย
เป็นเท่าไหร่
หกร้อยสี่สิบบ่
เป็น หกร้อยสี่สิบ อ่ะ
ไม่รู้สามสิบสองคูณสอง
หกร้อยสี่สิบ
อ่าถูกแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เขาถามคะแนนเฉลี่ยของคนสอบทั้งหมดเท่าไหร่ แสดงว่าทำอะไร
บวกกัน
เอาคะแนนทั้งหมดรวมกัน
หาร
เอาคนทั้งหมดรวมกันใช่ไหม
ใช่
เอาคะแนนทั้งหมด คะแนนทั้งหมดรวมกัน รวมกันได้เท่าไหร่เนี่ย
รวมกันได้ ศูนย์เก้าเจ็ดสอง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
สองเจ็ด เอ่อ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นคะแนนเฉลี่ยก็ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หารด้วยอะไร หารด้วยอะไร จำนวนคนทั้งหมดคืออะไร
เท่ากับสี่สิบห้า
สี่สิบห้า ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับเท่าไหร่นะ
หกสิบสอง
หกสิบสอง คะแนน เพราะฉะนั้นคะแนนเฉลี่ยของคนเข้าสอบทั้งหมดเท่ากับ หกสิบสอง คะแนน
ว้าว
ตอบ มีไหม
มีตอบข้อสามแล้วทำไมต้องมีสองไฟ
ข้อสิบเก้า หนังสือเล่มหนึ่งมีสิบหน้า สมมติหนังสือเล่มหนึ่งมีสิบหน้านะ ตั้งแต่หน้าหนึ่งถึงหน้าสิบ ต้องใช้ตัวเลขทั้งหมด ก็คือ เก้าบวกสอง คือ สิบเอ็ด ตัว ใช้ตัวเลขนะ ใช้ตัวเลขมา สิบเอ็ด ตัว นั่นก็หมายความว่าเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลข
เก้า
เก้า
เลขสิบ
แล้วก็เลขสิบ เลขสิบมีกี่ตัว เลขสิบอ่ะ มีเลขกี่ตัว ตัวเลขสิบใช้ตัวเลขกี่ตัว
หนึ่งสอง
สองตัวคือเลขหนึ่งกับเลขสอง ใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นสิบเอ็ด
ฮะ เลขหนึ่งกับเลขสอง
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ ถ้าน้องไม่ท้วง น้องก็จะคือ ถ้า ถ้าพ่อพูดไปเรื่อยๆ แล้วน้องไม่ท้วงแสดงว่าน้องไม่ตั้งใจฟัง <laughs>
หนึ่งบวก
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์มีสองตัว ก็เป็นเก้าบวกสองเป็น
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด อ่า ทีนี้ก็ถามว่า ตัวเลขในการบอกเลขหน้าของหนังสือทั้งหมด สองพันเจ็ด ตัว หนังสือมีกี่หน้า หนังสือมีกี่หน้า
สองพันเจ็ดตัว
อ่า
โอ้ย
อ่า โอเค
อย่างวะ
สิบหน้า
สองพันเจ็ดตัวเลยนะ
สองพันเจ็ด ตัว
มันก็ ต้องสองพันกว่าตัว
สองพันเจ็ด ตัวใช้หนังสือ มันหนังสือกี่หน้าล่ะ สิบหน้า มันใช้ตัวเลขกี่ตัว
สอง
ตัวเลขกี่ตัว สิบหน้าเนี่ย
สองตัว
ตัวเลขกี่ตัว
สองตัวไง
ตัวเลข สิบเอ็ด ตัว
เอาเก้าบอกสองอ๋อ
หน้าหนึ่งใช้กี่ตัว
หน้าหนึ่งใช้
ใช้ตัวเลขกี่ตัว หน้าหนึ่งใช้ หน้า หน้าที่หนึ่งอ่ะ ใช้ตัวเลขกี่ตัว
หนึ่ง
หน้าที่สองใช้ตัวเลขกี่ตัว
หนึ่ง
หนึ่งก็เป็นสองแล้วใช่ไหมหน้าที่สามใช้ตัวเลขอีกกี่ตัว
สองหนึ่ง
หนึ่งเป็นสามใช่ไหม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหน้าที่เก้าตั้งแต่หน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่เก้าใช้ตัวเลขไปเก้าตัว
หนึ่ง
คือหนึ่งถึงเก้า แล้วหน้าที่สิบมีตัวเลขอีกกี่ตัว
หนึ่ง สอง
สองก็เป็น
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดอ้าวต่อไป ตั้งแต่หน้า ตั้งแต่หน้าอันนี้หน้า หน้าหน้าหน้าหนึ่งถึงสิบนะ หน้าหนึ่งถึงสิบใช้ตัวเลขไปสิบเอ็ดตัว
ห้า
ตั้งแต่หน้า สิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้าใช้ตัวเลขกี่ตัว สิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้า
มีทั้งหมดสองตัว อ่าสองคูณเก้าสิบเก้า
สิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้าใช้กี่หน้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้ามีกี่หน้า สิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้ามีกี่หน้า นับหน้าสิบเอ็ดด้วยนะ
เออ
สิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้ามีกี่หน้า
ก็หลายนั่น
เออกี่หน้านับที่กี่หน้า
สิบเอ็ดสิบสอง
เป็นเท่าไหร่วิธีการคิดก็คือวิธีการคิดก็คือ
ต้นคูณปลายบวกสอง
เอาเก้าสิบเก้าลบสิบเอ็ด แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะ เพราะว่าหน้าที่สิบเอ็ดก็ต้องนับด้วยมันก็ต้องเลยต้องบวกเข้าไปหนึ่ง เป็นทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
เป็นทั้งหมด
เก้าสิบเก้า
แปดสิบสอง
ฮะ
เอ้ยแปดสิบเก้า
ทั้งหมดกี่เท่าไหร่นะ
แปดเก้า
ทั้งทั้งหมดคือแปดสิบเก้าใช่ไหม
ใช่
แปดสิบเก้าหน้า แปดสิบเก้าหน้า
แปดสิบเก้าหน้า
แปดสิบเก้าหน้า แต่ละหน้าใช้ตัวเลขกี่ตัว
ใช้ตัวเลขสองตัว
ใช้ตัวเลขสองตัวเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็คือแปดสิบเก้าคูณสองเป็นเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
ฮะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้ว
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอ่ะ ต่อไปจะเป็นเลขสามหน้าแล้วใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าถ้าหนึ่งหน้าหนึ่งร้อยไปเนี่ยจะเป็นตัวเลขสามหน้าแล้ว สองพันเจ็ด ตอนเนี้ยสองพันเจ็ด สองพันเจ็ด มันใช้ตัวเลขไป
หนึ่ง
มันใช้ตัวเลขไปแล้วเท่าไหร่เนี่ยสิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเพราะฉะนั้น
เป็น
เหลือ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
เหลือตัวเลขเท่าไหร่นะ สองพันเจ็ด ลบสิบเอ็ด ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเหลือกี่หน้าเนี่ยเหลือกี่ตัวเลขเนี่ย เหลือกี่ตัวเลข
สองพัน เจ็ด ลบด้วยหนึ่งร้อย แปดสิบเก้า เป็นหนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ถูกไหม
หนึ่งพันเท่ากับหนึ่งพันแปดร้อยสิบแปดเหรอ
หนึ่งพันแปดหรอ ใช่
เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ใช่ไหม
ใช่
เออ
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเหลือตัวเลขอีก หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ต่อไปเนี่ยหน้าต่อไปใช้หน้าละกี่ตัว ตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยเนี่ย
น่าจะสามตัว
สามตัวอ้าว เพราะฉะนั้นเอา
หนึ่งร้อย
หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด หารด้วยสาม มันจะใช้กี่หน้ามันจะเป็นกี่หน้า
หกสิบหก
หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด
หกหก
ฮะ
หกร้อยหก
สาม หกใช่ไหมสามหกสิบแปด
ก็หกหกไง
สามตรงนี้ก็คือศูนย์
เออก็ใช่หกร้อยหกไง
หกเพราะฉะนั้นหกร้อยหกเพราะฉะนั้นยังมีอีกหกร้อยหกหน้า เดิมมันมีกี่หน้าแล้ว
หกร้อยหก หกร้อยหกไม่ใช่หกร้อยหกสิบ
หกร้อยหก
นี่อ่ะ
เออน้องต้องคอยบอกไม่งั้นพ่อจะเขียนผิดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ หกร้อยหกมันนับต่อจากหน้าเก้าสิบเก้าใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีทั้งหมดเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
มีทั้งหมดเท่าไหร่หกร้อยหกบวกกับอีก เก้าสิบเก้าเป็นเท่าไหร่
บวกกับเก้าสิบเก้าเท่ากับเจ็ดร้อยห้า โอ้ยปวดหัว
เพราะฉะนั้นมีหนังสือทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าหน้า มีหนังสือ จำนวนหน้าของหนังสือทั้งหมดคือเจ็ดร้อยห้าหน้าตอบ
โอ้ my god
ข้อยี่สิบ เมื่อนำข้อมูลทั้งหมดมาเรียงกันจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งตรงกลาง ข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งตรงกลางเรียกว่ามัธยฐาน
มาตรฐานคืออย่างเนาะ
มัธยฐานข้อมูลตัวที่อยู่ตรงกลางนะ ตัวที่อยู่ตรงกลางเรียกว่ามัธยฐาน แต่ถ้านำจำนวนเป็นจำนวน ถ้าจำนวนนั้นเป็นเป็นจำนวนคู่ ถ้ามันเป็นคู่ จะเอาข้อมูลตำแหน่งตรงกลางสองจำนวนมาบวกกันแล้วหารสอง แต่ถ้ามันเป็นจำนวนคี่ ก็เอาเลขนั้นเป็นมัธยฐานเลยยกตัวอย่างเช่น มี เจ็ดมี
แปด
หกมีสี่มีแปดมีเก้าอ้าวน้องเรียงสิเรียงจากมากไปหาน้อยจากน้อยไปหามากก็ได้เอาเลขอะไรดี มากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามาก
เอาจากมาก น้อยไปหามาก
อ้าวเอาเรียง
สี่หกเจ็ดแปดเก้า
สี่ เลขที่อยู่ตรงกลาง คือเลข
เจ็ด
เจ็ดเลขเจ็ดเป็นเลขมัธยฐาน
มัธยฐาน
มัธยฐานเลขมัธยฐานคือตัวเลขที่อยู่ตรงกลาง ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยนะ ถ้าค่าเฉลี่ยนี่ทำไง
รวมทุกตัว
เอาทุกตัวมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนตัวเลข
มา รวมกัน ด้วยเลข
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเท่าไหร่เนี่ย ถ้าค่าเฉลี่ยนะ ถ้าค่าเฉลี่ย
เจ็ดบวกหก บวกอะไรต่อบวกสี่บวกแปดบวกเก้าเท่ากับสามสิบสี่หาร
สามสิบสี่ หารกี่ตัว
ห้า
หารห้าเป็น
หกจุดแปด
หกจุดแปด นี่คือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยต่างกันนะ ค่าเฉลี่ยเอาเลขทุกตัวมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนตัวเลข แต่ค่ามัธยฐานคือตัวเลขที่อยู่ตรงกลาง
เออ
อ่ะ มาดูตัวนี้ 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 เอาเรียง จะเรียงจากมากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามาก
น้อยไปหามาก
อ้าว เอาน้อย เอาเลขอะไร
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า เอาหาตัวเลขที่อยู่ตรงกลาง
ก็มียี่สิบห้ากับยี่สิบหกอ่ะก็เป็นยี่สิบห้าจุดห้านะ
ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก บังเอิญมันมีสองตัว บังเอิญมันมีสองตัว เราจะหาเลขมัธยฐานก็ทำไง เอา ยี่สิบห้า บวกกับ ยี่สิบหก นะ ถ้ามันมีสองตัวนะ ถ้าบังเอิญมันมีสองตัวนะ แล้วก็หารด้วยสอง แต่ถ้ามันมีตัวเดียวก็เอาตัวเดียวเลย แต่ถ้าบังเอิญมันมีสองตัวทำไง หารด้วยสอง
หาร
เป็นเท่าไหร่
เป็นยี่สิบห้าจุดห้า
เออ ตอบ ยี่สิบห้าจุดห้า มีคำตอบไหม
มี
ตอบ
มัธ